สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการเล่นสงกรานต์ ที่มุกดาหารปี 2024 กันนะครับ ก็คือ ผมได้ไปตอนช่วงที่มันเปิดสงกรานต์แรก ๆ เลยนะครับ ก็คือวันที่ 13 แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยสนุกมากเลยนะครับ ตอนประมาณบ่าย 3อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอช่วง1 ทุ่ม6 โมง5 โมงอะไรที่ผมรู้สึกไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะว่าเขาสาดน้ำเย็นใส่กันแล้วผมชามือเลย แต่ว่าผมก็ยังเล่นอยู่ดีเพราะมันสนุก อันนี้ก็จะเป็นปืนที่ ผมใช้ในการเล่นสงกรานต์นะครับ อันนี้ซื้อมาจากมินิโลตัส159 บาท อันนี้เนี่ยเขาก็จะจุน้ำได้เยอะมากๆเลย นี่ใหญ่มากเลยนะครับ ผมก็ใช้อันนี้เล่นนี่แหละ ใช้เล่นประมาณ3-4 ชั่วโมงได้มันก็ยังเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าการแวะเติมของผมก็จะเป็นแบบแวะทีละจุดทีละจุดนะครับ ก็คือ เราเนี่ยไป แบบฉี่ทีละจุดเลยใช่ไหมทีเนี้ยพอน้ำเราหมดอ่ะเราก็ไป เติมได้ไปขอเขาเติมได้เขาก็ให้เราเติม เขาจะมีน้ำใจอะไรกันแบบนี้นะครับ ชาวมุกดาหารเนี่ยแล้วก็มุกดาหารก็จะมีปาร์ตี้โฟมอีกนะครับ ก็ มีทุกจังหวัดมั้ง มีปาร์ตี้โฟมแล้วก็มีเทศกาลขายข้าวของแล้วก็ สนุกมากเลยนะครับ แนะนำว่าใครที่ ไม่มีที่ไปหรือว่าอยากจะมาลองบรรยากาศแบบภาคอีสานก็ มามุกดาหารก็ได้นะครับเป็นจังหวัดก็ได้แต่ว่าของผมมุกดาหาร นะครับ ก็การรีวิวก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ